กลับมากับ EP ท้าถ่าน Tesla นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะเอาเจ้าโมเดล 3 performance นะครับ ไปบุรีรัมย์แต่ผมว่าไปบุรีรัมย์มันคงธรรมดาไปแล้วล่ะเพราะว่าล่าสุดที่เราไปกลับระยอง 400 โล โดยที่ไม่ต้องชาร์จนะครับ ชาร์จที่บ้านแล้วก็ไปกลับแล้วกลับมาชาร์จที่บ้านได้ต่อ แต่วันเนี้ยผมจะใช้แบบไม่ต้องคิดอะไรมาก บางคนบอกว่าใช้รถไฟฟ้ามันต้องคิด มันก็ต้องคิดแหละ แต่มันไม่ดูอยากลองดูว่ามันถ้าไม่คิดเลยเนี่ย เอาแค่ออกจากบ้าน 100%แล้วเดี๋ยวไปถึงบุรีรัมย์เนี่ยผมจะแวะถ่ายงานที่เมืองทองอีก แล้วเดี๋ยวดูว่าเออถึงเวลาถ้ารู้สึกอยากจะชาร์จ อยากจะแวะเข้าห้องน้ำอยากจะกินอะไรข้างทางก็ค่อยหาปั๊มน้ำมันที่มี station ชาร์จเราก็จะแวะชาร์จแบบไม่ต้องคิดอะไรมาก เอาว่าเจอไหนชาร์จนั่นนะครับ แบบไม่ได้วางแผนหรือว่าวางแผนคร่าวๆก็พอว่าจะเป็นยังไงแล้วดูว่าจะถึงบุรีรัมย์ไหมนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าโมเดล 3 performance เนี่ยถ้าขับแบบชิวๆความเร็วไม่เกิน 104 ผมว่า 450 กิโลมันสบายๆแล้ว แต่ จากปกติที่ผมพฤติกรรมการขับขี่ทั่วไปที่เราเดินทางกัน ก็ ผมขับได้ประมาณ 400 โล ซึ่งไปถึงบุรีรัมย์เนี่ยจากบ้านผมไปถึงสนามช้างมัน 400 กว่าๆประมาณ 410 โลโดยประมาณครับ แต่อย่างที่บอกว่าวันนี้เราแวะเมืองทองไปถ่ายมอเตอร์โชว์กันก่อน แล้วจะเป็นยังไงไปเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางนะครับ แต่มันจะมีอีก challenge หนึ่งนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยเมษานะครับ ร้อนตับแลบ อุณหภูมิตอนเนี้ยมันร้อนมากทำให้แอร์เนี่ยจะทำงานบ่อยกว่าปกตินะครับ อย่างแค่เนี้ย นี่ผมชาร์จเต็มไว้ 100%นะครับ จอดอยู่หน้าบ้านเนี่ย แล้วก็แค่เหมือนตั้งเวลา เราจะตั้งเวลาไว้ว่าแบบเดี๋ยว 11 โมงจะออกจากบ้านใช่ไหมครับ ปรากฏ ว่าเนี่ย
Now turn right to stay on.
แค่มัน set up เปิดแอร์รอเรา แล้วก็เหมือน heat แบตเตอรี่ให้แบบมันพร้อมวิ่งเต็มที่เนี่ย แบตเหลือ 98%แล้ว จากที่เมื่อกี้ยังร้อยเมื่อประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้วยัง 100%อยู่เลยนะ โอ้โห หายไป 2%นี่ถือว่าเอาเรื่องนะครับ สำหรับอากาศช่วงนี้ แล้วเดี๋ยว การเดินทางวันนี้อย่างที่บอกว่า ถ้าผมเซตไปบุรีรัมย์เลย เราเซตเนี่ยช้าง International Circuit นะครับ
Now turn left to stay on.
แล้วเราก็ เฮ้ยผม กดแชร์ มาที่แอป Tesla นะครับ เหมือนเดิม กึ๊บ มันจะถูกส่งมานี่ ตอนนี้วิ่งไปบุรีรัมย์เลยนะครับ 407 โล ถึงหน้าสนามช้างเลยนะครับ แบตจะเหลือ 7%ถ้าตอนนี้วิ่งไปเลยนะครับ
Now enter the roundabout and take the second exit.
ก็ อย่างที่บอกว่าก็ถึงแหละ แต่ challenge วันนี้เราจะแวะเมืองทองเพื่อถ่ายงานเดี๋ยวผมแวะเมืองทอง แต่คุณว่าเมืองทองมันน่าจะมีสถานีชาร์จนะ ถ้าผมจำไม่ผิดที่ไปล่าสุดนะครับ อ่ะ เราแวะเมืองทองก่อน เนี่ยเดี๋ยวไปถึงเมืองทองแบตจะเหลือ 88% นะครับ เท่ากับหายไป 12% ก็
In 200 meters, turn left and
เดี๋ยวรอดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงนะ วันนี้ผมก็ยังแบบไม่ได้คิดอะไรมากแล้วก็แค่ว่าเออเดี๋ยวไปเมืองทองแล้วก็จากเมืองทองยิงไปบุรีรัมย์ต่อเลย มันมีความปวดหัวนะครับ อย่างหนึ่งคือ มาถึงเนี่ย แบตเหลือแค่10%ไม่ใช่ใช้ไปแค่10%แต่ปรากฏว่า ผมจะเดินงาน 2 ชั่วโมง ที่เมืองทองเนี่ยมีสถานีชาร์จอยู่ของ Elexa นะครับ 7.4 กิโลวัตต์กับ 22 กิโลวัตต์ จริงๆ ถ้าเน้นรีบก็ต้อง 22 กิโลวัตต์นะครับ แต่มันเร็วเกินไป เราก็ต้องหาที่ชาร์จเพราะว่าเผื่อว่าแบบเราเดินสบายๆกลับมามันเต็มนะครับแบบไม่ใช่ว่าถึงเวลามันเต็มแล้วเราต้องกลับมาเอารถออกนะแต่นี่ก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวผมต้องเอาตัวสถานีชาร์จช้านะครับของ AC เหมือนเดิม 7.4 กิโลวัตต์แปลว่าชั่วโมงหนึ่งน่าจะเต็มแล้วเดี๋ยวผมต้องมานั่งเลื่อนรถนะ <laughs> ปัญหาของรถชาร์จเร็ว แม่ไม่น่าเชื่อว่าจะเจอในรถไฟฟ้านะว่ากลัวมันชาร์จเร็วเกินไปก็เดี๋ยวเราจะการชาร์จนะครับตอนนี้มาถึงตามที่หมายนะครับตอนแรกเขาบอกว่าจะเหลือ 88% แต่ตอนนี้มาถึงนี่เหลือ 89% นะครับก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงเลย ไปเดี๋ยวเราก็ชาร์จรถทิ้งไว้เลยเดี๋ยวเข้าไปถ่ายงานกันปัญหาโลกแตกอีกเรื่องนึงครับ หัวชาร์จเสีย ดีนะมันมีหลายหัวเดี๋ยวเราไป หัวหนึ่ง <laughs> เสียเฉยเลย 7.4 กิโลวัตต์เหมือนเดิม มาถึงพวกเนี้ยทริคสำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้รถไฟฟ้านะครับ เสียบก่อนสแกน <laughs> ผมเคยสแกนก่อนเสียบแล้วมันจะเอ๋อนะครับนี่ขึ้นเลยนะครับ Tesla Model 3 น้องมอเตอร์ดำแดงมันขึ้นชื่อผมด้วย เราก็จัดไป Start to Charge นะครับ แค่นี้แหละจบละแล้วเราก็ มีเวลา1ชั่วโมงในการถ่ายงานแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาเลื่อนรถนะครับก็กำลังดีนะครับจาก 89% ไป 100% เพื่อเตรียมตัวไปบุรีรัมย์เนี่ย ผมดูจากตอนแรกคิดว่า ช่วง 10% จะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะแต่เนี่ยดูจาก โปรแกรมแอปนะครับเขาบอกว่า1ชั่วโมง45นาทีนะครับ ที่ แบตจะเต็มซึ่งผมว่ามันกำลังดีนะครับ มีเวลาถ่ายหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวต้องชั่วโมงหนึ่งมันจะรีบไปหน่อยถ้าเกิดเรามา ต้องมารีบเลื่อนรถนะ 3 2 1 หลายคนคงจะเคยได้ยินนะครับคำว่า Honda DCT หรือเจ้าเกียร์ DCT นะครับ Dual Clutch Transmission ของ Honda ที่เป็นเอกสิทธิ์ที่มีเฉพาะในรถจักรยานยนต์ของ Honda เท่านั้น มันคือเกียร์แหละ ผิดคาดนะเป็นข้อเสียของรถไฟฟ้าเลยที่ปัญหาที่ผมเจอแล้ว คือมันชาร์จเร็วเกิน <laughs> ที่เรากะไว้นะตอนแรกมันขึ้นหน้าจอว่าชั่วโมง40นาทีเต็มนะครับแต่ปรากฏว่า1ชั่วโมงมันเล่นเต็มแล้วแล้วผมถ่ายแบบเนี้ยเนี่ยผมเลยรีบวิ่งมานะแอบชาร์จเต็มไป20นาทีแล้วต้องโดนด่าและสาปแช่งแน่เลย <laughs> เฮ้ยผมเลยรีบวิ่งมาก่อนมาเลื่อนรถก่อน ตอนนี้แบตเราเต็มนะครับ 100% แล้วแล้วเดี๋ยวเราถึงสนามช้างนะครับแบตจะเหลือ 16% เอ้ยจริงๆไม่ต้องแวะชาร์จเลยนะครับเพราะว่าเราชาร์จเต็มกันที่เมืองทองแล้วอีก5ชั่วโมงกว่าแบตจะเหลือปลายทาง 16% กับระยะทาง370โลนะ ถึงไหมวะเนี่ย ตอนนี้เรารอนะครับ รอคนพอดีก็เลยแวะชาร์จหน่อยตอนนี้แบต 87% นะครับมาถึงนี่โอ้โหเจอรถใหญ่นะครับเสียบชาร์จเลย เมื่อกี้แอบถามพี่เขาบอกว่าชาร์จ1ชาร์จเนี่ยวิ่งได้ประมาณ250กิโลนะครับก็ถือว่า วิ่งได้ ระดับหนึ่งเลยนะกับรถใหญ่ขนาดนี้
จะเข้าหัวนี่หรือเข้าหัวนู้น
เข้าหัวนู้นครับ
ครับเข้าหัวนู้นมานี่ก่อนเลยครับ
โอเคได้ครับ
ครับ
เสียดายปั๊มเขาแอบทำที่นี่นิดนึงนะเขาเลยต้องจอดแบบกินพื้นที่เยอะนะครับอันนี้เราเข้าใจได้ แล้วเขาเสร็จพอดีเราก็เลยเดี๋ยวเสียบเข้าต่อ เราก็จอดชาร์จไปก่อนแล้วเดี๋ยว รอเข้ามานะพอดีรอของที่นี่ก็แวะชาร์จไปขำๆนี่ชาร์จไปแป๊บหนึ่งได้มาหลายเปอร์เซ็นต์นะครับตอนนี้เป็น 96% แล้วแต่เรายังรอ คนที่เรารอเอาของอยู่นะครับก็เลย พอดีนี่ ตัวหัว DC เนี่ยมันมีคนจองคิวมาก่อนนะมาต่อนะครับผมก็เลยต้องพอถึงเวลาเนี่ยก็เลยต้องชักออกแล้วผมเปลี่ยนเป็นหัว AC ไปซึ่งก็โอเคแหละชาร์จขำๆไปนะครับแล้วก็เอา DC ให้เขาใช้แทนระหว่างที่เรารอก็โดยรวมบอกว่าโอเคนะคืออย่างที่บอกว่าไฟฟ้ามันไม่จำเป็นรอไม่จำเป็นต้องรอจนหมดแล้วค่อยชาร์จนะอย่างเนี้ยเราต้องแวะรอเอาของอยู่ละรอคนมาเอาของมาให้แล้วก็แวะเข้าห้องน้ำแล้วก็เสียบชาร์จไปมันก็ไม่ได้เสียเวลาอะไรมากนะแต่เนี้ยประเด็นคือจะเต็มอีกละ เขายังไม่มาเลย <laughs> นี่แบตผมจะเต็ม100แล้วก็โอเคเดินทางค่อยสบายใจนะแวะชาร์จกระปีกระปอยไปเรื่อยไม่จำเป็นต้องรอจนหมดแล้วค่อยชาร์จทีเดียว สิ่งหนึ่งที่รู้สึกทรมานกว่ารถน้ำมันนะครับคือ เราต้องมาชักปลั๊กเสียบปลั๊กนะครับกันกลางแดดเพราะว่าข้างบนคือท้องฟ้ากับอุณหภูมิเกือบ40องศานะ แม่ร้อนตับจะแลบนะครับถ้าเป็นรถน้ำมันเราก็นั่งเปิดแอร์เย็นๆตอนเขาเติมน้ำมันเราก็ดับเครื่องหน่อยก็ยังเย็นอยู่นะแต่อันนี้คือแบบโอ้โหร้อนเหลือเกิน เป็นอีกจุดหนึ่งที่ไม่มีใครบริการนะครับเราต้องบริการตนเอง <laughs> ได้แบตตอนนี้ 97% เดินทางกันต่อ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจังหวัดบุรีรัมย์เมื่อกี้ผมแอบแวะเข้าไปเช็คอินที่โรงแรมนะครับแล้วก็ขับออกมาปตท.นะครับโรงแรมผมนอนอยู่หน้าสนามช้างเลยซึ่ง นี่ตอนนี้เหลือ 6% นะครับจริงๆก็ตอนแรกที่คำนวณจากสระบุรีมานี่จะเหลือประมาณ10กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับเพราะเมื่อกี้ผมแบบ แอบบน จุดที่ marking ไว้ตรงสนามช้างกับตรงโรงแรมนี่แอบเหลื่อมกันไกลเป็น10โลเหมือนกันนะมันก็เลยทำให้เปอร์เซ็นต์หายแล้วก็บวกกับเมื่อกี้ขับมาผมก็ซัดไม่ยั้งเลยนะขับมาแบบ ไม่ได้ห่วงเรื่องแบตเตอรี่จะหมดนะครับแล้วก็ดูผลประกอบการหน่อย เนี่ยจากจุดชาร์จล่าสุดนะครับวิ่งมา337กิโลตอนนั้นไม่ได้ชาร์จเต็ม 100% นะ90กว่าเปอร์เซ็นต์90เท่าไหร่ไม่รู้แต่ผมก็เหยียบยับยับแล้วบวกกับว่านี้อากาศ40องศานะครับแอร์เปิดแทบจะเปิด แรงมากเพราะว่ามันวันนี้อากาศร้อนจริงๆผมแบบออกมายืนชาร์จข้างนอกนี่ยังหน้ามืดเลยนะครับเพราะมันร้อนจริงๆ ก็วิ่งไป337โลใช้ไฟไป63กิโลวัตต์นะครับก็ หนาวๆเหมือนกันนะกว่าจะถึงปลายทางนี่ถ้าถึงแอบ ดูเหมือนกันว่าบุรีรัมย์สถานีชาร์จก็มีอยู่หลายจุดอยู่นะครับแต่จากนี้ขับไปก็เป็น10โลอยู่ถ้า 6% นี่ก็แอบหมิ่นเหม่นะถ้าปตท.นี่ชาร์จไม่ได้ <laughs> เราลงไปชาร์จกันเลยดีกว่าระหว่างเรารอชาร์จนะครับอีก40นาที ผมก็มีเจ้านี่เดี๋ยวขับขี่ใช้คำว่าขี่ดีกว่ากลับเข้าไปในโรงแรมประมาณกิโลนึงนะครับแล้วเดี๋ยวอีก40นาที เราค่อยออกมาเสียบปลั๊กและชาร์จใหม่อีกรอบนึงนะครับเพราะว่า ด้วยความที่ผมจะเอาให้เต็ม100เลยนะจะได้ขับสบายๆช่วง4วันที่อยู่บุรีรัมย์นะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินทาง กันเลยดีกว่าก็ กลับไปอาบน้ำหน่อย แล้วก็อาบเสร็จพอดีก็มาได้นะครับ สบายสบาย นี่เราก็ไปนี่ เป็น gadget ที่เหมือนควรต้องมีเลยนะ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลาหรือเราอยากจะไปไหนมาไหนระหว่างที่เราชาร์จใช่ไหมครับ แล้วก็ ผมก็เนี่ยขี่Onewheel ไปแล้วเดี๋ยวกลับเข้าไปในสนามช้าง หน้าสนามช้างนะครับ ที่โรงแรมผมก็จะได้ไม่ต้อง ยืนรอหรือว่านั่งรอข้างในนะครับ พอ 55 ตัดนะครับของ EV Station ผมก็มาเสียบปลั๊กชาร์จใหม่ เร็วเหมือนกันนะเมื่อกี้ 40 นาทีได้นะครับ ไม่ถึงอะประมาณ40 นาทีอะจาก 5-6%กลายเป็น 73%แอบเร็วเหมือนกันนะ จริงๆ ผมไม่น่าจองสล็อตที่ 2 ไปเลย คิดว่าตอนแรกน่าจะได้ประมาณ 40%แล้วก็ต้องชาร์จให้เต็มนะ แต่ไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวผมเอาให้แบบ สัก 80 เดี๋ยวชาร์จอีกสัก 10 นาที 20 นาทีแล้วเดี๋ยวพอละ แล้วเดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้มาชาร์จต่อเพราะมันน่าจะชาร์จช้านะครับ <laughs> อุตส่าห์มาจองเวลาเพิ่มไว้อีกสล็อตหนึ่งเอาจริงผมว่ามันแอบเร็วเหมือนกันนะ ตอนแรกอย่างที่บอกสล็อต2จริงไม่จำเป็นต้องชาร์จเลยเพราะว่า 40 นาทีแรกที่ชาร์จไปได้จาก 5%ขึ้นมาเป็น 75%ภายใน 40 นาทีนะครับ แล้วก็กลายเป็นว่าสล็อตที่ 2 ผมชาร์จประมาณ 15 นาที 20 นาทีมันเต็ม 100%เลยนะ เร็วมากๆเลย นี่ขนาดชาร์จแค่ 67 กิโลวัตต์นะครับ แล้วก็ช่วงประมาณ 80 ขึ้นนะมันจะชาร์จเหลือประมาณ 40 กิโลวัตต์แล้วก็ถือว่าเร็วเร็วนะ ในกลายเป็นว่าแบตตอนนี้ผมเต็ม100เหมือนเดิมแล้วผมก็เลย อุ่นใจแล้วอยู่บุรีรัมย์นี่ก็เดี๋ยวยิงยาวไม่ต้องชาร์จเลยก็ได้นะ เดี๋ยวขากลับลองทำ challenge ดีไหมว่า ไม่เหยียบขับชิวๆถึงบ้านจะถึงไหมแต่ ดูทรงแล้วน่าจะได้เหยียบเหมือนเดิม <laughs> แล้วเดี๋ยวดูว่าเป็นยังไงนะ แต่อีกอย่างหนึ่งนะที่ผมอยากจะบอกคือ เนี่ย ผมเคยบ่นว่าโช้คมันย้วยมันขับไม่ได้ถ้าใช้ความเร็วนะ แต่วันเนี้ยเนื่องจากวันนี้ผมนั่งมา 2 คนนะครับ แล้วก็พับเบาะตอน 2 แล้วก็บรรทุกของแบบมีกระเป๋า racing suit ใส่ riding gear แบบใส่ชุดขี่มอไซค์ที่หนักหลายสิบโลนะครับ2ใบ ถ่วงหลังแบบถ่วงหลังเหมือนนั่ง4-5คนเอาง่ายๆอ่ะ ปรากฏว่าวิ่งทางไกล เฮ้ย ช่วงล่างมันดีแบบ เป็น feel ที่นุ่มมาก แต่ เอาอยู่เกาะถนนได้คือผมรู้สึกแล้วว่าโช้คเดิมมันเซตมาสำหรับเผื่อ load บรรทุกของนะครับ พอบรรทุกของเนี่ยขับรู้สึกดีเลย ตอนแรกที่ไม่บรรทุกนี่คือแบบโอ้โหขับคนเดียวไม่ได้เกิน104นี่ล่อนจนไม่รู้จะล่อนล่อนจนใจหายนะจนแบบไม่กล้าจะเหยียบต่อ เหมือนรถมันไม่เอาช่วงล่างเลยนะแต่พอเนี่ย วิ่ง มีบรรทุกของโอ้โห feel แบบผมวิ่งแบบเมื่อกี้ตกใจไม่ดูไมล์แบบเฮ้ยทำไมมันนิ่งจังวะนิ่งจนน่าใจหายนะครับ จนแบบ สรุปมันต้องเวลาอยากไปซิ่งก็ต้องเอาหาหลังอะไรข้างหลังเนี่ยมาใส่ถ่วงอะไรหน่อย ให้มันหนักนะครับช่วงล่างจะได้ดีๆ <laughs> โอเค วันนี้เรื่องราวโดยประมาณแล้วกันนะครับ พามาชมกับการท้าถ่านเจ้า Tesla Model 3 ที่ใช้แบบ จะบอกว่าไม่คิดไหมก็คิดแหละ แต่ก็มีคิดนิดนึงนะแบบแวะชาร์จก็ได้ไม่ชาร์จก็ไม่ซีเรียสนะครับ ก็อย่างที่บอกขับมาถึงบุรีรัมย์โดยที่ ก็ไม่ได้เครียดนะเพลินๆเพลินๆแล้วก็แวะชาร์จเนี่ยแป๊บเดียว 100%เต็มก็ เผื่อว่าเป็นข้อมูลสำหรับใครที่กำลังจะลองตัวนี้ จริงๆ ถ้าเกิด long range นี่หลับตาขับสบายเลยแหละ แต่ performance ผมก็เหยียบมาตลอดทางนะแบตมันเลยวิ่งได้แค่แบบ ไม่ถึงเป้าแบบไม่ชาร์จนะครับ ก็คงต้องชาร์จหน่อย แต่ก็แป๊บนึงอ่ะไม่ได้ซีเรียสนะครับ โอเค วันนี้เรื่องราวโดยประมาณนะครับแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ